นะครับ นี่เป็นปู่
ครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทาง มาหาปู่ยอดนะครับ เพื่อจะมาตามตัวเลขเนาะหรือว่าตามความฝันเลขปู่ยอดกันนะครับ เพราะว่าปู่ยอดเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์แล้วก็เป็นคนที่ฝันแม่นอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้มีลูกศิษย์ลูกหามาหาปู่ยอดกันเยอะนะครับ คุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Khon Surin TV ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาปู่ยอดกันไปกันเลย
ครับผมครับสวัสดีครับปู่
ครับ
เป็นยังไงขึ้นหนาเศร้าๆติปู่
ฝันกับฝันบ่แม่น
เออ
ฝันบ่แม่นฝันบ่คิ้วฝันบ่
บ่เป็นตาได้อยู่ได้กินเลยบ่
ฝัน ฝันบ่ได้อยู่บ่ได้กิน
อืม
ฝัน ก็ว่าสิบ่บอกแล้วล่ะความฝันบ่าวที่โทรมาฝันบ่ฝันอยู่แต่ว่างวดนี้ว่าสิให้ผ่าน โอ้ยผ่านบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
มันมันมันสิหลุดหมดปีเลยบ่ปู่ <laughs> ลองมึงนะครับ
ฝัน
อืม
ว่านำหายาย
ครับ
นำหายายในเรือนนี่ล่ะ ว่าไปไส คือบ่เห็น ไปมิดอีหลีไปบ่กลับ มาบ้านมาเรือนมาซานไปอยู่ไส ก็เลยนำหายาย นำไปพ้อเห็นยายเก็บบักหอยงอมๆอยู่ โอ้ย จะมาอยู่เฮ็ดหยังนี่ มาหาเก็บบักหอยหลงป่าโอ้ยหลงสองสามเดือน บ่กลับบ้านกลับช่อง ก็ชวนเพิ่นเมือไปไปไปเอาบักหอย ไว้นี่ล่ะบ่ต้องเอาถุงบักหอยไปดอก กลับบ้านอย่ามาอยู่จั่งซี้ มันก็ยังหาบักหอยยังบ่อยากกลับอยู่เดะ
อืม
ก็ ดึงแขนกลับมา มาระหว่างทางมาพ้อยายพ้อย่า ยอดยอด บอก อีหิ้งให้ แม่ย่าแหน่ บอกว่าจั่งใดล่ะบอกให้มันอโหสิกรรมให้แม่ย่าแหน่ เอาอโหสิกรรมแบบใดล่ะ กูเคยปล่อยเคยแซงเพิ่นตั้งแต่หลายปี ปล่อยแซงไว้เฮ็ดจั่งใดปล่อยแซงเขาไว้เฮ็ดหยัง เครียดให้กันแม่กับลูกละด่ากันปล่อยแซงกัน ไปอยู่ไสให้มึงออกลูกตายฆ่าลูกฆ่าเต้า อ เพิ่นไปเจ้าไปเว้าเฮ็ดหยังจั่งซั้นก็กูเครียดให้มัน อันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นบ่รู้
อืม
บ่รู้ว่าเพิ่นด่าเพิ่นแบบนั้นอีหลีบ่
ครับ
ว่าทันได้ก็เลยว่าสิฝากไปนำ YouTube ไปหาน้าจะอาจันดี
เพิ่นอยู่ไสครับ อาจารย์ดีนี่
เพิ่นอยู่ชุมพร
เพิ่นอยู่ชุมพร
อืม
เพิ่นอยู่ชุมพร ว่าแม่น่ะขอโทษขออภัย ให้อโหสิกรรมให้แม่แน่ว่าซั่นแม่ไปเกิดบ่ได้ ย้อนปล่อยลูกตั้งแต่สมัยห้าสิบปีที่ผ่านมา
อืม
อืม
ห้าสิบกว่าปีแล้วล่ะที่เพิ่นด่ากันข้อยก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นด่ากันแนวใด
อืม
อ่าก็เลยถามเพิ่นว่าย่าเจ้าด่าเพิ่นแบบใด กูด่ามันว่ามึงไปอยู่ไสให้มึงคันมึงมีลูกก็ให้ลูกตายคามึงไปอยู่หม้องใดก็ให้มึงบ่มีความสุขบ่มีความเจริญบัดนี้บัดยามเลาตายไปแล้วเลาบาปเลากรรมเลาก็เลยอยากให้ลูกสาวนี่อโหสิกรรมให้
อืม
ถึงแม้นเพิ่นสิเป็นผู้มีพระคุณเป็นแม่ก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นน่ะไปสาปแช่งลูกบัดนี้คำสาปแช่งเหล่านี้มันศักดิ์สิทธิ์มันก็เลยเฮ็ดให้ผู้เป็นแม่น่ะเป็นบาปเป็นกรรมแรงบัดนี้แม่ก็เลยอยากลุเวรลุกรรมบ่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อไปในชาติต่อไป
ครับ
ก็เลยอาศัย YouTube ของบ่าวที่นี่ฝากถึง
ครับ
อาจารย์ดีหรืออาหิงที่อยู่จังหวัดชุมพรให้อโหสิให้แม่เพราะว่าแม่มาเข้าฝันก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นด่าเพิ่นด่ากันเพราะว่าก็บ่ได้ฮู้เนาะว่าเพิ่นผิดกันเรื่องอิหยัง
ครับ
สมัยแต่อายังเป็นสาวได้ผัวใหม่ๆพุ่นมั้ง
อืม
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเพราะว่ามันหลายปีดีดักบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าให้บอกให้แน่บอกให้ย่าแน่อโหสิให้แน่สิ่งที่ได้เว้าไปได้ผิดพลาดพลั้งไปแล้วนั่นก็ขอโทษขออภัยก็บัดนี้คำเว้าว่าดินกบหูบ่ลืมนะ
อืม
อันนี้แต่ว่าผู้หนึ่งน่ะดินกบหูไปแล้วแต่ก็ยังบ่ลืมแต่ว่าผู้หนึ่งได้ดินยังบ่ทันกบหูก็คงสิลืมไปแล้วมั้ง
อื
<laughs>
มอันนี้จักเอ่อคือคือแม่กับลูกสาวเลยเนาะปู่เนาะ
แม่กับลูกสาว
อืมฉะนั้นก็ปู่นี่สิพยายามสื่อว่าอ่าบรรดาแม่ลูกพ่อแม่จังซี้เนาะ
แม่
อ่าเคยอาจสิเคยปล่อยเคยด่าบ่ว่าแต่ลูกด่าแม่แม่ด่าลูกจังซี้
อันนี้เป็นแม่ด่าลูก
ก็ขอให้
เอ่อสาปแช่งลูก
ลูก
บัดนี้ก็ในเมื่อเลาตายไปแล้วบัดนี้แต่เวรกรรมของเลามันบ่หลุด
อืม
อืม เวรกรรมของเราบ่หลุด
เลาบ่หลุดก็เลยอยากให้ลูกน่ะอโหสิให้
อืม
อยากให้ลูกอโหสิให้กันเฮ็ดให้เฮ็ดบุญอโหสิกรรมนะ
อืม
สิให้เฮ็ดแบบใดก็คือเว้า
ก็
แม่
ออกปากซื่อๆว่าเอ่อลูกบ่
เออก็สิได้คันเพิ่นได้เบิ่งคลิปบ่าวที่
ครับมีหลายช่องครับมีคนสุรินทร์บ่าวเชียงคาน
แล้ว อ่าเพิ่นก็สิโทรมาถามดอก
อืม
แต่เพิ่นก็เบิ่งประจำเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เลยอาศัยตัวนี้แหละเพื่อบอกลูก
เพื่อไปสื่อถึงเพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นเบิ่งอยู่
เพื่อเอ่อเพื่อเพิ่นเบิ่งอยู่
ครับ
บัดนี้คันสิโทรไปตรงๆก็ย้านเพิ่นบ่ได้รับบ่ได้หยัง
อืม
บัดในเมื่อเพิ่นเห็นจั่งซี้ว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่หรือเรื่องเท็จบ่คันมันจริง เพิ่นก็คงสิบ่ทันลืมดอก
อื
อืม
แต่คันมันบ่เป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าข้อยน่ะฝันบ่ถูก
ม
อืม
อาแต่ว่าในความมั่นใจคำนี้นั่นที่เพิ่นมาขอร้องจั่งซี้มั่นใจแรงว่าเพิ่นเคยเว้า
อืม
อืม
ครับ
มั่นใจเพราะว่าเพิ่นได้มาขอให้อาลูกอโหสิขนาดขนาดนี้แล้ว
ครับ
อืม
คันจั่งซั้นเพิ่นบ่ขอดอก
อืมก็อ่าถ้าเพิ่นรับชมอยู่นะครับทั้งสี่ช่องนะครับก็อ่าแม่เพิ่นมาขอเด้อนะครับจั่งใดก็ให้อภัยแม่
อืม คือ แม่ย่านัน
แม่ย่านั่น
แม่ย่านันน่ะเลามาเข้าฝันว่าให้อาจันดีน่ะอโหสิกรรมที่เพิ่นเคยด่าเคยเว้าเคยว่าเมื่อสมัยหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
ก่อนต่างคนมีต่างมีชีวิตอยู่นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เลาก็ได้เสียไปประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้ง
อืมโอ้บ่ทันได้ไปเกิดอยู่
โอ้ เสียไปโดนแล้วแต่บ่ทันได้ไปเกิด
ยัง
อืมยังติดคำสาปคำแช่งอยู่นี่แหละ
ยังติดคำสาปคำแช่งของเจ้าของอยู่ก็เลยก็ซ้ำว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ให้ลูกอโหสิให้
เออ
ครับ
คันลูกได้ดับขันธ์เสียชีวิตไปแล้วสิอโหสิกันบ่ได้ก็สิเป็นชาติหน้า
อืม
ผูกเวร
ชาติต่อ
เป็นมันจะเป็นเวร
ผูกกรรมกันได้อีกเนาะ
ผูกเวรไปอีกชาติหนึ่ง
เป็นกรรมกันเนาะ
ไอ้นี่บ่ว่าแต่ครอบครัวนี่เดะหลายๆครอบครัวที่เบิ่งอยู่เนาะ
ก็หลายๆครอบครัวผู้ใดที่มีเวรมีกรรมต่อกันก็อโหสิซึ่งกันและกันซะก็อย่าคันผู้ใดเคยด่ากันแต่สมัยใดต่อสมัยใดคันระลึกนึกพ้อก็ให้อโหสิให้ผู้ตาย
อืม
ให้เพิ่นได้รอดพ้นในการเป็นทุกข์ในทุกข์หลายฝันเห็นสองเทื่อแหละ
อืม
มาขอสองเทื่อแล้ว
สมสมพอก่อนที่สิเอาศพออกป่าเอ่อเพิ่นจะมีเอ่อเจ้าพิธีเอิ้นมาขอขมากรรมกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
อันนี้เพิ่นก็มาขอสองเทื่อแล้วก็เลยมั่นใจบาดนี้คันมาเทื่อเดียวก็บ่เชื่อดอก
อืม ครับ
แต่เพิ่นมาอีกรอบหนึ่งก็ขอหลายๆขอให้บอกกล่าวให้แหน่ว่าซั้น เพิ่นได้ด่าลูกสาวเพิ่นแบบใดบุแต่ว่าหั้นลูกสาวน่ะเครียดจับใจ
อืม
เครียดจนได้หนีพู้นล่ะ
อ๋อครับ ในในส่วนของตัวเลขงวดวันที่หนึ่งธันวาเด้ปู่
อันนี้ก็เลยถามว่าย่าย่าบ่รู้เลขรู้หวยแหน่บ่ คันสิให้เพิ่นบอกเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอโหสิกรรมให้ ก็บอกเลขบอกเบอร์แหน่ก็ได้คือกัน เพื่อเพิ่นได้บุญได้ทานเพื่อได้อโหสิซึ่งกันและกัน เพิ่นว่าโตท้ายหมายเลขบัญชีโตนั่นล่ะ
อืม
โตท้ายหมายเลขบัญชีธนาคารสี่สองแปด
สี่สองแปด
แม่น
สี่สองแปด
สี่สองแปด
มีปากกาบ่ เขียนสี่สองแปด
เพิ่นบอกแค่ว่าเอาในอ่า
ก็เลขท้ายของ
เลขท้ายบัญชี
เลขท้ายบัญชีโตสุดท้ายมันน่ะ
อืม
ก็เลยจำได้ว่าสี่สองแปด
สี่สองแปด เพิ่นว่าหยังอีกเนี่ยปู่
ก็สี่สองแปด เท่านี้ล่ะเพิ่นก็ว่า อัน ที่เมียมึงไปเก็บบักหอยนั่นแก้เอาแหน่ก็ดีคือกันแก้ตัวใดล่ะยาย แก้เอาห้าเจ็ด
น้ำเงินเด้
<laughs>
ไม่มีน้ำเงินนะ หืม หอย
อืม
หอยก็เป็นห้าบ่
เพิ่นว่าแก้เอาห้าเจ็ด
สิหอยมันหน่วยกลมๆสิบ่เป็นศูนย์บ่ปู่
ก็จักล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
เป็นสลัดอีก <laughs> บ่บ่ได้สลัดเพียงแต่ว่าคิดคิดเห็นภาพมันน่ะนะหอยมันกลมๆนะ อืมปู่นี่ตีเป็นห้าเจ็ดแม่นบ่
เพิ่นว่าให้ตีเป็นห้าเจ็ด
อืม ก็สิเอาตามผู้ผู้ฝันเด้สิมาเชื่อผมบ่ได้เด้ <laughs> เออเดี๋ยวสิว่าถ้าฮู้ปานนั้นสิมาถามเฮ็ดหยังว่าซั่นยากอีกเด้อ
อืมก็เลยได้โอกาสบอกข่าวไปถึง อาให้อาคันอาเพิ่นได้เบิ่งช่องเนาะ
สี่สองแปด
เพื่อเพิ่นได้พิจารณาอโหสิให้แม่ จะว่าสิโทรไปนั่นล่ะแต่ว่า มื้อหลังก่อน
ห้าเจ็ด อืม นะครับก็เป็นอีกหมวดหนึ่งเนาะปูเพิ่นฝันนะครับท้ายๆนี่ก็
เอาตัวเอาตัวสีแดงขาดไปไหมให้มันชัดๆไหม ตัวสีแดงขาดไปไหม
ขาดตัวไหน
ขาดนี่แล้วให้มันชัดๆไหมมันยังไม่ค่อยเห็นเวลาออก
บ่ เพิ่นอยากให้มันชัดๆ
สี่ สี่สองแปดกับ ห้าเจ็ด
อืม
เออ เออ
ผมก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
อืมนี่แหละ งามแล้วละออแล้ว
ก็ว่าสิบ่บอกความฝันดอกแต่ว่าก็บางทีเพิ่นว่าโอ้ยมันสิผิดไปเรื่อยๆบ่
บ่ มันต้องมีมือเข่าแล้ววะ
มันต้องมีมือเข่าจักมือละเอ้า
<laughs> ตามจนเข่าหมดละเออ
<laughs>
เพราะว่ามันบ่แม่นว่าคนให้เลขคือปู่ยอดบ่เคยเข่าไหม
เออ
สามงวดสามโตสามงวดติดก็เคยอะนะเออ เอฟซี
อ๋อ
ก็เลยตั้งความหวัง
ครับ
แต่ว่าปีนี้นี่เกือบทั้งปีเด้หลุดนะครับปู
อืมอืมอืม
นะครับ นี่เป็นเลขของปูในงวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ
ครับ
ปูบอกว่าย่าย่าเนี่ยคือแม่
อืม
แม่ของปูเอง
แม่ของพ่อ
แม่แม่ของพ่ออ๋อแม่ของพ่อนะครับ มามาบอกว่าเลขอยู่ในเลขเอ่อบัญชีธนาคารของปู ซึ่งเลขท้ายเอ่อบัญชีธนาคารของปูก็คือสี่สองแปด
ครับ
แล้วก็ไปแปลอ่าความฝันว่าไปตามเมีย
ครับ
เมียหนีไปเก็บหอย
อืม
อืม ปูก็เลยตีเป็นห้าเจ็ดเนาะนะครับ
อ่าห้าเจ็ดครับ
อ่านะครับ ปูมียังฝากหอด เอฟ ซี นะครับ
ก็ที่ผ่านมาได้เฮ็ดบุญกฐินก็มี เอฟ ซี มาร่วมบุญร่วมลงทานหลายผู้หลายคนอยู่
ครับ
อืม
ก็เลยยอดกฐินน่ะได้สี่แสนสามหมื่นเจ็ดสิบห้าสตังค์
อืม
อืม เจ็ดห้า
สี่แสนสามหมื่นเจ็ดสิบห้าตังค์
นี่ ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
แล้วก็
มาตรงกันนี่เนี่ย
ตรงกันเลย
ที่
อืม
บาดนี้ก็
ตรงกันแต่
อ่า
ได้อนุโมทนาสาธุบุญกุศลบาดนี้ เอฟ ซี ได้โอนเงินมาเฮ็ดโรงทาน
ครับ
ก็ร่วมบุญร่วมกุศลก็ได้ข้าวปุ้น
ครับ
หรือว่าขนมจีนร้อยสิบห้ากิโล
อืม
อ่าทั้งน้ำยาพร้อมก็ได้อยู่ได้กินอิ่มหนำสำราญ
ครับ อืม
พอเพียงเหลือล้นก็บุญกุศลเหล่านี้ก็บ่ขาดบ่เขิน
ครับ ครับ
อ่าได้เฮ็ดศาลาแล้วได้เฮ็ดประตูศาลาอ่าเฮ็ดที่นั่งของพระสงฆ์
ครับ
ก็เกือบแล้วแล้วล่ะ
อืม
ก็บ่ได้ติดลบหยังหลายอ่าค่าใช้จ่ายมันบ่หลายก็
ครับ
ให้บุญให้กุศลที่ เอฟ ซี ได้ร่วมด้วยช่วยบุญมาในเทื่อนี้ให้มั่งมีสีสุข
ครับ ครับ
ให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมให้เจริญงอกเงยได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของอโหสิซึ่งกันและกันคันผู้ใดเคยเว้าเคยว่าเคยด่าอีหยังก็ยกโทษยกอภัยให้กัน
อืม
อ่าคือจังมื้อนี้ได้ฝันเห็นดวงวิญญาณของยาย อ่ามาขออาโหสิกับลูกว่าให้ลูกอโหสิให้แม่แน่ อ่าถึงแม้ว่าสิเป็นแม่ก็จริง เป็นผู้เลี้ยงก็จริง แต่ว่าไปด่าเกิน เว้าเกิน สาปแช่งเกิน
อืม
บัดยามตายไป ไปไสบ่มุม ไปไสบ่พ้นก็เลยอยากให้ผู้ที่มีชีวิตอยู่อโหสิกรรมให้
อืม
ก็ได้บุญได้กุศลไปสาธุ
สาธุครับผม
สาธุครับ
สาธุครั
ครับ ในนามของผมบ่าวที่นะครับอ่าบอ่าเพชรพารวยแล้วก็บ่าวเสียงคานแล้วก็คนสุรินทร์เนาะ
บ ครับ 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 ครับ
ขอบคุณปู่ยอดนะครับ ที่มาบอกความฝัน
ครับ
อ่าแล้วก็มาแบ่งปันตัวเลขให้ เอฟ ซี เอาไปใส่เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
นะครับ ขอบคุณอีกเทื่อนึงครับปู่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อ่ะ ยกขึ้นให้นะครับ โอเคครับ
พี่เอาลงหัว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ